สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคอหวยทุกคนนะครับ งวดนี้ก็มาตามสูตรที่เดินดี นะครับ หลักสิบบนนะครับ เหลืออยู่สูตรเดียวที่เดินนะครับทั้งหมดมันหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะครับยังมีอีกหนึ่งสูตรที่เดินอยู่ มาดูว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับแล้วก็ชนกับ สูตรที่หลุดงวดนี้จะได้ตัวไหนตัวเด่นตัวรองนะครับ ต้องเล่นกันแบบนี้ละ อาจารย์เอามาให้ดูสูตรที่เดินต่อเนื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คอหวยทุกคนนะครับนักคำนวณ ทำนายลอตเตอรี่เพื่อความสนุกนะครับ ก็ มาทำกันต่อครับไม่ต้องท้อนะครับ เลขที่ได้งวดนี้จะเป็นตัวไหน บางสูตรยังเดินต่อครับอย่างเด่นสองตัวมาตัวบนนะหลุด แต่ยังมีสูตรที่เข้าอีกหนึ่งสูตรนะครับ ถ้าคนที่คำนวณแล้ว จำได้ งวดที่แล้วมันเด่นตัวไหนเอ่ยงวดที่แล้ว มีอยู่ ที่เดินอยู่นะครับ อ่าแปดกับสี่นะครับงวดที่แล้วอีกสูตรหนึ่งนะทำไปดูครับทำดูนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบหลักสิบกันต่อนะครับ สี่สูตร นี่คือหลักสิบ บนนะครับ เดินดีอยู่หนึ่งสูตรครับอีก อีกสามสูตร เดี้ยงเข้าไป บ้านเก่าครับ อ๋อทั้งหมดมีห้าสูตรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออเออ นะครับเดี๋ยวย่อลงมาหน่อย อ่า คงเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ย่อลงนิด อ่าครบถ้วน มาวิเคราะห์กันต่อครับ อ่าเห็นไหมครับหายเลย แล้วที่จับคู่งวดที่แล้วที่เลขมาครบนั่นก็เดี้ยงครับผิดคาดอีก ไอตัวคิดว่าจะดับหมดนี่ดันมีแปดอยู่อีกตัวหนึ่งออกเจ็ดแปดนะครับเมื่อก่อนนู้นออกเจ็ดแปดสองงวดที่ผ่านมาออกสี่เจ็ดแปด ทำไมเลขเก่ามันชอบมาสองตัวอยู่เรื่อยเลยนะครับ งวดนี้ สี่เจ็ดแปดนี่มันจะติดตัวเก่าอีกสักตัวหรือไม่นะครับเรามาว่ากันต่อไปนะครับ นะ อย่าเบื่อซะก่อนนะครับ เนี่ยงวดที่แล้วมันเจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้านะครับ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้า มาเจ็ดนะครับออกเจ็ดแปดนะ นี่หลุดหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ แล้วแต่สูตรที่หนึ่งนะครับวันนี้สูตรที่หนึ่งก็เด่นหกเจ็ดแปดศูนย์สี่นะครับ หกเจ็ดแปดศูนย์สี่เอาละ ตัวไหนจะมาเอ่ยและสูตรที่หลุดไปสองงวดแล้วนะงวดนี้หก หกแปดเก้าสองสี่นะ อ่า หกกับแปด อ่าดูนะครับ หรือว่าจะไม่เอาแล้วจะเอาเฉพาะสูตรที่เดินดีอยู่นะครับทุกคน ก็ดูนะ เป็นแนวทางนะครับ มาดูเลขที่มันชนกันนะครับนี่ชนกันตัวไหน ชนหกศูนย์สามสี่เจ็ดแปดนะครับ หกศูนย์สามสี่เจ็ดแปดนะ หรือจะเอาสูตรที่หนึ่งไว้เป็นหลักก็ได้ครับ หกเจ็ดแปดศูนย์สี่นะ หก เจ็ดแปดศูนย์สี่ ห้าตัวก็พอครับ สามไม่มีนะ แต่สามก็ชนกันสามสูตรเออใครชอบ อ่าแต่สูตรที่หนึ่งมันไม่มีสามนะครับเพราะฉะนั้น ก็หกเจ็ดแปดศูนย์สี่ได้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ดูเป็นแนวทางนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดหลักสิบบนก็จะมีหกเจ็ดแปดศูนย์สี่ นะครับ เป็นแนวทางครับเลขยังไม่หลุดสูตรที่หนึ่งครับสูตรอื่นๆก็หลุดกันไปแล้ว ค่อยๆลดหลั่นกันลงไปครับ นี่ โอ้สูตรนี้หลุดสองครั้งเหมือนกันนะครับสูตรสุดท้ายนี่ ยังไงก็ยึดสูตรที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดแชร์ กดติดตามนี่ไม่ได้เสียเงินนะครับช่วยกันกดหน่อยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ จะได้มี กำลังใจสู้ๆกันต่อนะครับ สูตรนี้ที่เห็นชัดๆเอาดูใกล้ๆครับ หกเจ็ดแปดศูนย์สี่ ที่ยังไม่หลุดนะครับ สูตรที่สองก็ นี่ สูตรที่สาม นะ จดกันไว้ครับ คนที่จดสถิติ คนที่ขยันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสูตรนะครับ บางคนชอบสูตรที่มันดับแล้ว แล้วก็รอว่ามันจะมาต่อครับ ก็ได้เลยครับอาจารย์เอามาให้ดูแล้วนะ นี่ สูตรนี้ยังไม่หลุดครับ อ่าดูกัน พอเป็นข้อมูลนะครับ บางงวดก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบางงวดก็เก้าสิบ โอเคนะครับทุกคนขอให้โชคดีครับเราได้เห็นสูตรกันแล้วนะครับสวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับไม่ต้องรอ หมดแล้วออกสี่เจ็ดแปดนะครับ สู้ๆครับทุกคนนะอาจารย์ทำก็เหนื่อยกันนะ ต้องสู้ต่อไปครับ